ChatGPT ร่วมกับ Canva กันนะครับ ขั้นแรกเลยนะครับ ก็ไปที่เมนูสำรวจนะครับ แล้วก็ในช่องค้นหาครับพิมพ์คำว่า Canva ลงไปเลยครับผม เลือกคลิกคำว่าเริ่มต้นแชทนะครับ ก็จะมีกล่องข้อความขึ้นมาตามปกติเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับผมจะลองพิมพ์ prompt เข้าไปว่า สไลด์พร้อมเนื้อหา เรื่องภาวะโลกร้อนนะครับ ผมพิมพ์เข้าไปตามนี้เลยนะครับ จากนั้นกดปุ่ม Enter ครับ Canva จะมีคำถามเข้ามาครับ ตรงนี้ให้กดปุ่มอนุญาตหนึ่งครั้งนะฮะ เมื่ออนุญาตแล้วนะครับ รอสักครู่ครับ เขาจะทำการประมวลผลให้ครับ นี่ได้เทมเพลตมาเยอะเลยนะครับ เลือกเทมเพลตที่ชอบนะครับ แล้วก็กดคลิกเข้ามาฮะ เนื่องจากว่าสไลด์ตรงนี้นะครับเขาสร้างมาให้เนี่ยเป็นภาษาอังกฤษครับผม ไม่ต้องตกใจนะครับ Canva สามารถแปลภาษาจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยได้ด้วยนะครับ ก็กดคลิกเข้าไปที่ข้อความนะครับ นี่แบบนี้เลย คลิกที่จุด สาม จุดนะครับ แปลข้อความนะครับ ตรงนี้ก็ให้เปลี่ยนเป็นภาษาไทยเลยครับ แล้วก็ปรับ mood and tone ได้นะครับ อยากได้ภาษาแบบไหนนะฮะเลื่อนลงมาข้างล่างครับ ตรงนี้ผมแปลทุกหน้าเลยครับผม นี่เลือกทุกหน้าเลยครับ แล้วก็กดคลิกแปลภาษาครับ รอสักครู่ครับ เดี๋ยว Canva จะทำการแปลเนื้อหาจากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยให้เราครับผม นี่ได้มาแล้วนะครับ ตอนนี้ไหมฮะ ทุกสไลด์ครับเป็นภาษาไทยแล้วครับผม แถมรูปภาพนั้นก็เกี่ยวข้องกับสไลด์อีกด้วยนะครับ ลองทำกันดูนะครับ ถ้าใครทำแล้วก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ